หนึ่งหมื่นคนละผู้ชมหนึ่งหมื่นคนแล้วก็จะมาประกาศข่าวกันใช่ครับหนึ่งด้วยเราหยุดการทํางานประกาศข่าวกันมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะใช่จะระยะจะจะไม่ผิดประมาณกี่เดือนนะครับคุณอาเธอร์ก็น่าจะสักแบบกี่ชาติก่อนใชิก่อนชาติก่อนไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเริ่มอ่านกันไหวได้มามาวันนี้เุณเกมประกาศข่าวอะไรนี่คุ๊ก มาก็อย่าไปสนใจเอฟเฟกตอะไรมากนะครับเนื่องจากเป็นเป็นมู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 เป็นคนเปิดเอฟเฟกต์ก็อย่าไปสนใจอะไรมากมาก็สวัสดีครับสสวััดีคครบทุกนอยู่กับผมอันคารวันนี้กับชาลีพอเจ็ดใช่ครับเริ่มได้เลยช่ะคุณต้องแนะนำตัวก่อน สวัสดีครับก็สััดีครบอยู่กับผมวันนี้เราจะมาประกาศข่าวกันกับผมชาลีโปรเจกตลาผมชื่ออาร์เธอร์ลันต์โปรเจกต์สครับก็มีคนบอกว่าผมซักเสื้อนานไปมันผด ไม่ใช่หรอกครับผมกินกินเยอะช่วงนี้ก็จเจริญอ,อาหารอยู่ในวัยเจริญอ,อาหารใช่ก็อยู่ในวัยก <ö, S 1> ่อนวัยเจริญนะครับคุณบอกน้องคุณด้วยว่าเอฟเฟกน้อยลงเอฟเฟกน้อยลงหน่อยครับอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมสิ่งใหญ่ด้วยเวลาฝึกโอได้เค <Okay. S 2> ไม่ต้องไม่ต้องเราจริงจังเราพยายามอฟเฟคร้อยลมเอฟเฟคไม่ต้องเยอะมากแล้วก็เราคุยกันเรื่องที่มันเป็นข่าวที่ค่อนข้างซีเรียสซีเรียสก็คือข่าวของวันนี้มก็วันนี้เรามีอย่างน้อยหัวข้อประมาณอยู่เท่าไหร่ครับคุณอาร์เตอร์ก็สามสี่สามสี่หัวข้อสามสี่หัวข้อเรามาคุย มามก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งมืน1 4พันคนกับอีก700ก็ได้เวลาที่เราควรจะอ่านข่าวก็สวัสดีเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับอยู่กับผมพุ๊บกับข่าวชาลีโปรเจกต์สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับคุณแนะนําตัวด้วยค,ครับเวลาผมแนะนําตัวกคุณต้องแนะนําต่อด้วยได้ครับโอเคผมชื่ออาร์เธอร์ลัมตาโปเจสครับมาก็ลามาเข้ากันที่ข่าวแรกเป็นเป็นข่าวที่ผมก็ได้เล่าหลายครั้งแล้วแต่ว่าก็ยังเกิดขึ้นกันอยู่บ่อยๆนะบ่อยๆบ่อยๆคุณช่วยเสียงดังขึ้นเวลาอ่านข่าวนะครับวันนี้เราจะเข้าสู่ช่วงจริงจังหน่อยก็คือม้าลายจุดคู่บอล ยกพวกตีกับหมาไม่มีลายปัญหาเกิดจากเจ้าของหมาดูหมาคู่บอลเลี้ยงดีกว่า <Wow! S 1> เลยให้กิจกรรมกับเลยทำใหเ้เลยทำให้อิจฉาอิจฉากัน and this is how they pick a fight แต่ไม่มีใครชนะ No one win. win แล้วทั้งสองฝ่ายสะกดกินสะกดกินก็ดีกันก็เนื่องด,ด้วยเอฟซีของเราเนี่ยมีชอบการฟังข่าวที่ไม่ใช่แค่ภาษาไทยนะเนืเ่องจากว่าเรามีเอฟซีที่หลากหลายหลากหลายคน คุณช่วยอ่านเป็นภาษาอังกฤษด้วยกันเลยแปลอ่นันอ่านไปเลยครับได้ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงมาเรามาอ่านกันอ๋อ,อ horse แไม่ใช่อรั a dog have a l A spotted line, a white line is so clean and cool. Born, I like to pick a fight with other dogs that, that don't have spotted lines or maybe nice color. Hmm. The problem, <laughs> the problems. Came from the owner because the dog Amy in Coolborn He have better time petting him. Go. So. Oh. Oh. So he likes to pick a fight. ข้าข่าวที่สองคุณคุณรอบเป็นาภาษาอังกฤษเลยกระดกเดี๋ยวผมค่อยแปลภาษาไทยให้มาเข้าข่าวที่สองภาษาอังกฤษ Toys has been upping the price คือช่วงเ<ค>นี้ยราคาของเล่นขึ้นใช่ making kids have less toys อืมออคือของทำให้เด็กๆเนี่ยได้ของเล่นปริมาณที่น้อยลงที่นี่มีเด็ก เ mm hmm. ด็กๆได้ของเล่นปริมาณที่น้อยลงใช่ mommy and daddy saying complaining the price is too high we cannot buy it ก็คือหนึ่งด้วยพอะของเล่นแพงขึ้นก็คือคุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆหลายคนเนี่ยก็ได้บนนะพูดถึงราคาที่มันมันแพงใช่อืมโดยไม่กล้าที่จะประไม่กล้าที่จะไม่กล้าที่จะใช้เงินใช่ใช้เงินเก็บ ซื้อใ,<ช>ให้ใหลูกๆก,ก็คผม,มีตังหวังว่าเด็กๆจะเข้าใจกันด้วยใช่อืมป้ายไฟสวยสวยดีครับ ขออภายเดือยครับวันนี้ที่หน้าตาอาจจะดูตึงๆหน่อยหนึ่งด้วยอ๋อเสื้อตึงตัวตึงได้เรามาเข้าข่าวที่สามกันก่อนที่เราจะคุยอะไรเล่นขออยากคุยจริงจังได้ครับสาธายไปเลยครับอ่อันนี้อันนี้ขอขอ,อน,นุญาตพูดเป็นข่าวที่จริงจังหน่อยนะครับเนื่องจากว่ามีมีเอฟซีของน้องหมี น้องหมีที่ส่งปลอกคอมาให้ก็คุณเล่าให้เขาฟังได้มาปลอกคอน้องหมีมีคนส่งมาให้แต่ใส่แบบผิดวิธีปลกคอเลยหายไปตอนนี้กำลังเล่งตามหาอยู่มีความเก็บหน้าคือ มีความคืบหน้าอย่างจะรับแจ้งอย่างไรจะรีบแจ้งอย่างไรจะรีบแจ้งผมอยากรู้ภาษาอังกฤษอ่านให้ฟังหน่อยไอมีคอลา a lot of people have sent them a lot but I m a mean w e r it the wrong way So it just disappeared, mm. and it never come back. So we have to find it. Mm. It's so tight on the face. Which we have to unleash the collar and put it on like a necklace. อ่ะก็ผมจะสรุปสั้นๆให้ฟังเนื่องจากมีคนได้ปกอกคอน้องหมีเนี่ยมีคนส่งมาให้นะครับแต่ว่าต้องขออภัยด้วยนะครับเราได้ใส่ผิดวิธีใส่ผิดวิธีไปนะครับเลยทําให้ปกคอของน้องหมีเนี่ยหายไปต้องขออภัยเอฟซีด้วยตอนนี้ก็กําลังเล่งตามหาอยู่มีความขึ้นหนังอะไรจะรีบแจ้งเนื่องจากว่าปกคอที่ที่เอฟซีได้ส่งให้ให้คุณหมีเนี่ย เป็นปอกคอที่ไม่เป็นปอกคอที่น่ารักนะแต่ว่าไม่ได้หน้าตาเหมือนปอกคอทั่วไปที่แบบมีสายรัดแล้วก็มีเหมือนเข็มขัดแต่นะเลยทําให้น้องน้องหมาบางตัวพอใส่แล้วเนี่ยคืออาจจะแบบน้องหมาที่ยังไม่ชินการใส่ปกคอมากเลยทําให้มืออาจจะไปเกี่ยวแล้วหลุดไปเพราะว่าเป็นปอกคอแบบแป๊บๆก็ขอบคุณมากนะครับที่ส่งข้อความมาย้ําเตือนให้ใส่อย่างถูกวิธีขอบคุณมากเลยนะคนที่ส่งมาเขาก็ได้ บอกว่าให้หาวิธีใส่ประกอบให้อย่างถูกวิธีต้องพับต้องพับให้ถูกต้องใช่ไหมครับคุณสันแล้วก็ต้องใส่ให้มันแน่นหน่อยแต่ประกอบหายไปแล้วป,ประกอบต,ตอนนี้ได้หายไปแล้วนะครับ<ว><น><ๆ>กัก็ช่วงนี้ก็เป็นเวลาจะสามทุ่มแล้วนะคุณก็มีเวลาประกาศข่าวอีกมามาเข้ามาสู่ข่าวที่จริงจังมากเป็นเป็นหมดข่าวที่ คนเปิดเอฟเฟคเราวันนี้ก็เบอร์หน่อยนะครับเนื่องจากเบสไม่อยู่อ้าววันนี้คุณเบสไปไหนครับไปพี่แกมบมอ๋อคุณเบสไปไลฟ์พี่แกมผมอ้าววันนี้เขาไลฟ์อยู่ปะเนี่ยบันไลน์ละบันไลน์นายเช็คดิขออนุญาตเช็คก่อนนะครับ ไม่ได้มีของเพื่อนผมไลฟ์อยู่ใช่ไหมครับผม,ม,มยังโอเคโล่งใจไป <c oughs> อ่ะโอเควัน <c oughs> นี้ค,คุณแก้มผมมีไลฟ์งั้นเดี๋ยวเราคงได้สักพักหนึ่งแล้วก็ลงไลฟ์มาอ่นานข่าวสุดท้ายก่อนมีเพื่อนเพื่อนหลายคนเป็นห่วงเพื่อนหลายคนเป็นห่วงก็อ่ะคุณอ่านขา่าวให้เป็นผู้ใหญ่ที่อ่าน,อ,านอ่านนะครับไม่ทราบว่าจีการมินดูอยู่หรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าิบสีทีวีเขา ทำการดูอยู่หรือเปล่ากามินกามินอ่ะคุณคุณอาเธอร์คุณคุณ,คณอ่าเข่านอกสแสดงหนุ่มสาวจีกามีโมกาโมกน็กชารีมีข้าว,าวแจ้งมีข่าวแจ้งมาว่าทั้งสองปิดสองป่วยไม่ระบาดอยู่ ไม่สบายห่าไม่สบายืายอซึ่งมาขอแจ้งว่าเรื่องนี้เป็นข่าวปลอมเนื่องด้วยนักชาลีนั้นมัวใช้เวลาลางว่างว่างอยู่กับการแบ่งหินแปกปูนสร้างห้องน้ำถ่ายนอก เพื่อซับลงแขกเพื่อซ <urai> ับลงแขกเพื่อรับรองเพื่อรับรองแขกที่มาใช้บริการบอกลาอยู่ๆอืมก็หวังว่าอีกครั้งหนึ่งจะคล่องขึ้นคุณลองอ่านแบบคล่องๆสิเพรานี่คือการที่เดี๋ยวเอฟเฟกต์ก็ไม่ปลงกันนะคุณอ้อนอ่านให้แบบคล่องๆเลยผมอยากอยากซับในการ มาครับก็ช่วยอันข่าวของหนุ่มสาวด้วยจีกามินกาเนักชาลีครับผมนักสแสดงหนุ่มสายนักแสดงหนุ่มสาวจีกาโมเนักชาลีมีข่าวแจ้งมาว่าทั้งสองป่วยไม่สบายอยู่ซึ่งมาขอแจ้งว่าเรื่องนี้เป็นข่าวปลอมเนื่องด้วยเนักชาลีนั้น มัวใช้เวลาลางอยู่กับการแบบปูนแบบหินแบบปูนสร้างหง้องน้ำถ่ายนอกเพื่อลองแขกที่มาใช้บทการบอกบอกปลาอยู่ ขอพี่ขอแบบอย่าลืมเสียงเสียงคุณต้องใหญ่แล้วก็เป็นเหมือนนักข่าวเลยะครับหมักฟอน่าจริงจังซีเลียดนะครับหมักหมัก <c oughs> นักแสดงหนุ่มสาวจีกามโมนักชาลีมีข่าวแจ้งว่าทั้งสองป่วยไม่สบายซึ่งขอแจ้งว่าเรื่องนี้เป็นข่าวปลอมเนื่องด้วยนักชาลีนั้นมัวใช้เวลาลางอยู่กับการแบกหินแบกปูนว่าง ว่างว่างมัวใช้เวลาว่างอยู่กับการแบกหินแบกปูนสร้างห้องน้ำทายนอกอเพื่อรับแขกที่มาใช้บริการบอกลา,าอยู่อืมก็ขออนุญาตบอกข่าวนี้หน่อยนัว่ามีข่าวลือนะครับเมื่อวานที่ผมได้ส่งให้คุณซันดูก็คือว่ามีข่าวออกมาว่าเน็ชาลีและจิการมินได้ ได้ป่วยแล้วก็พักผ่อนต้องบอกตอนนี้ก่อนเลยนะครับว่าไม่ใช่นะครับแล้วก็มีข่าวว่าผู้จัดก,การคุณปูเป็นคนพูดไม่ใช่นะครับผมพวกเราสองคนไม่ได้ป่วยนะครับตัวเขาก็ทําธุระตัวผมก็สร้างห้องน้ําภายนอกอยู่เพื่อรับรองแขกต่างๆนานาที่มาที่นี่นะครับเนื่องจากว่าห้องน้ําเราไม่พอจริงๆแล้วก็มีห้องน้ําอยู่หลายห้องเลยตรงบอ่อปลาตรงไรแต่เนื่องด้วยที่ว่ามันดูสกปรกกับมันดูไม่ค่อยปลอดภัยเราก็เลยต้องเร่งทํา ห้องน้ําตัวชาลีเนี่ยก็ต้องเร่งที่จะสร้างห้องน้ําอยู่มื่อวานก็ได้ทําฟุตต้งฟุตฟติงฟุตติงเทลีนเทอะไรเนาะเพื่อที่จะทําห้องห้องน้ําเล็กๆสองห้บบองไว้รับรองแขกที่มาที่นี่ก็ตากแดดดำหน่อยช่วงนี้นไหนอยากทราบว่าคุณแก้มวันนี้เขาเขาเขา ต้องจริงๆใช่ไหมมีใครพอทราบไหมว่าคุณแก้มบุ๋มจะไลฟ์ตอนกี่โมงของเราจะได้ลงให้ทันก่อนเวลาขอพระขออนุญาตด้วยนะครับผมไม่ทราบจริงๆนะครับผมอ้วนจนเอปิดใ่ครับไม่มีคําใดๆตอนแรกเนื่องจากว่าคุณรู้ไหมว่าผมคิดว่าผมเนี่ยจะ มีเวลาว่างอยู่ก็กะว่าอ่าตอนนี้ก็เป็นคุณสุกัสกับคุณพิษวันนี้เราคงไม่ได้เล่นเกมตั้งใจจะมาสตรีมเกมเยีคุณฝากฝากช่องแป๊บนึงฝากช่องแป๊บนึงฝากช่องแป๊บนึงไม่ใช่ของคุณ <laughs> าฝากมึงคุณม <laughs> าคุยมึ มีงยังตีตูนิ้ตูข้นมาโอเคโอเคก็ให้มาดูเพื่อความสบายใจวันนี้ก็คือแต่ละคนก็ทำนู่นทำนี่อืมเอ๊ะวันนี้อาเธอร์นี่ About you and me Sawasdee ka Now live? Oh, Sawasdee ka These small shops yeah. No So People, nice You know, this yeah. so nice People Thai Thailand yeah, so really nice. like and This is fashion Thailand, you know Fashion Thailand This is fashion Thailand Yes yeah. It's a cool new style Oh, really? Yeah, really yeah. Yeah, ding -ding. นิวนิวสองพันยี่สิบยี่สิบห้าแฟชั่นไทยแลนด์อ๋อแฟชั่นไทยแลนด์มัก็วันนี้ต้องอ่าเราเข้ามาผิดเวลาเข้ามาผิดเวลาจะตลกนะครับเดี๋ยวเครียดกันก่อนแล้วเข้าอ่าชาลีอันตอนโนว่าแก้มบุ๋มไลฟ์ตอนนี้ก็เอาเป็นว่าพีเธอพีเธอร์มาเดี๋ยวเราชวนชวนเพื่อนๆนดูห้องเข้าเข้าเดือดสักเกมพอพอเราเข้าปุ๊บเราก็ออกเลย ออกไลฟ์เพราะว่าทุกคนใครว่างก็วัยรุ่นก็มาเล่นเกมกันคนแก่ก็ไปดูพี่แก้บุมมันต่อได้วยอนยอมาขอบคุณทุกคนจริงๆวันนี้ขอบคุณทุกคนมากจริงครับที่ที่เสียเวลามานั่งดูเลยก็ไม่รู้นะครับผมขอใครที่ขึ้นผิดเวลาด้วยอ่า้วดูก่อนว่าอ้าวแรงอะไรเราอ่ะแรงไหนดูดิอะไร สายต้องเล่นแบบธรรมดาเราต้องไปตีไก่แบบธรรมดาป่ะทุนน่ะตีไก่มาก็วันนี้ขอบคุณทุกคนอ้าว<ม>อะไรอะอะไรอะคุณต้องดาวน์โหลดอะไรเนี่ยแป๊บนะคุณบอกบอกเลขห้องไปดิแป๊บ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 ชวนผมก่อนดิผมชื่อ s c o เ t tape เออ,เอนี่กางยูทูบเพิ่งวันนี้น่ดไปเดี๋ยวว,วีไปไปกันละ my name is scott tape ขอบคุณทุกคนจริงๆ you Do we don't f i c we <S <S 2> <S 2> very strong ชาลิเมคของนิ้วของน้ําแม่<ำ>เอ่อ Today coming to school check, many people, many <laughs> people know <laughs> sick, <laughs> sick, <laughs> sick, <laughs> <be> sick. <laughs> uh sick. Charlie yeah, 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 yeah. is very busy. Charlie yeah. is very busy. He don't sleep. Many <laughs> um, many, many don't sleep. <laughs> in just yesterday, come in take care, just popcorn. Mm -hmm. And mm -hmm. do, do nang. Uh, ah, do nang, do nang, do nang. Yes. Watching, uh, movie. watching movie and uh, only a long time. and today um, today same ปักขัน don't worry every one เพรา่าคุณรออ่าผมนี่หว่าไห okay. นไหนค,คุณเข้าเอ้ไปรอรอก่อนรอก่อนรอก่อนเราไปตีไก่กันแบบธรรมดาธรรมดาก่อนเชิญเชิญผมไม่ได้เดยวเพราะว่าผมนี่อยู่อีกสี่สิบวิคุณน่ะกดไม่รอเลยอ่ะคุณอ่านข่าวคุณอ่านข่าวนี้คุณอ,อ่านข่าวนี้ดินี่ภาษาอะไร ยังเนี่ย <ฮา S 1> คุณอันขาวก่อนอ่านท <ฮา S 1> <า>ีน,นึงก่อนมาภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยภาษาไทยนี่แหละเอาค่องๆองแบบเสียงใหญ่ด้วยนักแสดงหนุ่มสาวจีกาโมนักชาลีมีข่าวแจ้งว่าทั้งสองป่วยไม่สบายซึ่งมาขอแจ้งว่าเรื่องนี้เป็นข่าวปลอมเอ<ฮ>า,อ<ฮ>าเอาข่าวแรกก่อนแล้วกันขา่าวค่องๆเลย หมาวะหมาจุดคูบอลยกพวกตีหยิบหมาเก็บหมาไม่มีลายอ่านต่อเลยครับปัญหาเกิดจากเจ้าของหมาคูบอลเลี้ยงดีกว่าเลยทำให้หอเออชากับ ทุกคนอันนี้เอ่ออ๋อ this event gift ทุกคน Apps gift uh, อ๋อ <Yes. S 3> อิงุบอลาไปจีเน่ก็จะรับข่าวกันก็ทุก <c oughs> คน <c oughs> แฮปปี้ <c oughs> วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผม <c oughs> อ๋อขอขออนุญาตบอกเลขห้องปุ๊บแล้วเราไปตีไก่กันเน่สองแปดสี่ศูนย์หนึ่งแปดสองแปดศูนย์ ครบแล้วเขาก็เดินนายบายๆเจอกันบายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ดูช่องพี่ะสวด้ผ่ขออี่ะัดดี่ะก่ะสัสดา่บสาย่อ